อ่ะ มาหรือยัง อ่ะ กราบสวัสดีนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ กราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาดยาม อ่ะกราบสวัสดีนะคะสวัสดี เจ๊อ่ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะแม่กราบสวัสดี900กว่าท่านแล้วอ่ะ คุณแม่ สวัสดี อ่ะ 1,000K ค่ะ1,000K ไม่ใช่ตังนะ K อ่ะ ยอดคนดูนะคะคุณแม่อ่ะกราบสวัสดี 1,100 นะคะมาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาให้คนเข้ามานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าการแจ้งเตือนใน Facebook อาจจะช้านิดหนึ่งนะแม่นะอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แค่นั้นพอนะคะคุณแม่ขาสวัสดีค่ะกับสวัสดี 1,500 ท่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน ก็เมื่อวานนี้ฮานอยโอ้ยเห็นไหมใครว่าไม่ปังเกือบขิด ดียังรอดตายแม่ อยากให้ตำแซบ กลับมา อะไรนะอยากให้ตำแซบตำอะไรอ่ะตำแซบอ่ะ ตำหลวงพ่อบางเหรอ ถวายบังคมพยาค่ะเธอก็เวอร์เดี๋ยวฉันก็โดนประหาร เอานั่งเฉยๆยังเหนื่อยแล้วเอาเดินดีกว่าเนาะเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยววิ่งเนี่ยมันเหนื่อย เหนื่อยแล้วเราก็พักไงเราเดินดีกว่าเราได้ยาวๆ วิ่งแป๊บๆเดี๋ยวก็เหนื่อยเราเดินเนี่ยไม่เหนื่อยหรอก เดินไปเรื่อยๆ รีแลกซ์ไปในตัวอ่ะสวัสดี 1,800 ท่านนะคะก็เมื่อวานฮานอยก็เกือบว่าจะไม่รอด ไม่ขิดนะเมื่อวานเราไม่ขิด นะคะเพิ่งเริ่มมาเจอเจ๊ไม่แจ้งเตือนแม่กดกระดิ่งไว้เลย แม่กดกระดิ่งไว้เลย นะคะ อ่ะ โอเค ขอรัฐบาล ขอเรื่องอะไรอะคะขอให้เขาอยู่ต่อหรือขอให้เขาออก แม่พิมพ์กำกลวงนะแม่พิมพ์กำกลวง อ่ะโอเคกับสวัสดี 1,900 ท่านนะคะสวัสดีค่ะแม่ อ่ะ เพิ่งจะเหมือนเพิ่งจะ ตดไปมานี่เอาอีกแล้ววันจันทร์ ลาวพัฒนา โอ้ยผลิตไม่ทันละแบงค์อะนะคะ ผลิตแบงค์ไม่ทันแล้ว อ่ะกลับสวัสดีทุกท่านเลยแม่ ขออนุญาตเช็คจริงค่ะไม่ค่อยแจ้งเตือนใช่ไหม ก็วันนี้ นะคะในกลุ่มเราก็มีการแจ้งกับสมาชิก ในห้อง VIP ไปแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะทำการลงแนวทาง นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่16นะคะ16 ธันวาคม 2565 ซึ่งวันนี้ซึ่งงวดนี้นะคะ16นี้ก็คือ สลากกินแบ่งรัฐบาลทำการออกผลในวันศุกร์ ศุกร์สยองหรือเปล่าเรายังไม่รู้ อย่าสยองเลย ไม่มีตังค์ให้สยองแล้วเธอ เต็มเต็มบ้างเหอะ เนาะจะไม่มีอารมณ์มาสยองแล้วเนาะ อ่ะก็คือออกวันศุกร์นะคะ ก็วันนี้ในกลุ่ม ให้แอดมินแจ้งไปแล้วนะคะแจ้งหลายวันแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำการลงแนวทางในกลุ่ม นะคะ ก็ใครที่อยู่ในกลุ่มก็รอเลขได้เลย นะไม่ต้องไปหาที่ไหนบางคนไปดูตาม YouTube ไปพอจะเข้า Google ค้นหาอะไรหน่อยไปเห็นขึ้นมา ติดข่าวนู่นนี่นะ ก็ถือว่าอ่ะ รอดตายไปหนึ่งมื้อ นะคุณแม่ ก็ยังคง พูดคำเดิมนะคะก็เราให้เป็นเพียงแค่แนวทาง เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาส นะคะไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกอะไร แม้กระทั่งคนที่เขาหมุนเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ นะคะมันขึ้นมันเขาเรียกว่าไง มันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมันเป็นการเสี่ยงดวงแค่นั้นเองแม่ นะคะเราก็สนุกสนานไปอย่าซีเรียสอย่าจริงจังมาก บางคนจริงจังมาก ก็มาด่าเราค่ะ นะ วันนี้วันจันทร์ โอเคค่ะทุกคน โอเคนะแม่สาธุค่ะปังปุริเย ไม่มีตังค์ซื้อหวยก็เครียดแล้วเนาะ ต้องมาเครียดหาเลขอีกเนี่ยจะซื้ออะไรให้มันถูกเนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แม่คุณเอ๋ย อ่ะพิมพ์พร้อมก่อนเลยแม่ฮานอย 3 2 9 อ่ะผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะจ๊ะแม่ โอ้ฮานอยนี่ก็เหมือนติ๊งตองเนาะออกบ้าบ้าบอบอ1578แล้วก็มา1578อยู่นี่เองโอ้ย ตายหัวจะปวด เนาะแม่โอ้ตายแล้วจะปวด หมองก็ฮานอย7 1 7 8ตัดเลยอ่ะถ้า8ตัดก็อะไรล่ะ3 4 1 9มันคือการเสี่ยงดวงนะคะ อ่ะโอเคพร้อมค่ะ แต่หนูยังไม่พร้อมเลยแม่ ยังทำใจไม่ได้3อ่ะ พร้อมก็พร้อมอ่ะ ก็ ลางว่าจะได้ออกเลยวะ ปิดกั้นหนูสิถ้าคุณแม่ปิดกั้นหนูมันจะไม่ดูดนะคุณแม่เปิดการมองเห็นให้หนูนะแล้วหนูจะได้ดูดให้แม่นะอ่ะโอเคค่ะแม่ อ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีค่ะ